สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับผม อยู่กับผมครับผมช่อง YouTube บ่าวนิพลพากินพาเที่ยวแล้วก็ในแฟนเพจ Facebook นะผม อีกแล้วอีกแล้วพี่น้องเอ้ยนี่บอเขาว่า รถห้างๆแก้เขาไปลงสี รถดีๆแก้หอยไปรีสอร์ทว่าท่านโอ้อีกแล้วอีกแล้วพี่น้อง ฤดูกาลนี้ หาค่าน้ำมันกลับกรุงเทพก่อนฮะ ไป หาตังค่าค่าน้ำมันก่อนพี่น้อง เอาเข้าไปขายก่อน จากสิบสอบจะได้ค่าน้ำมันหลายเป็นไรบุอ่ะไปลุ้นกันครับพี่น้องเดินทางไปเลย เดินทางเดินทางไปพี่น้องเดินทางไปหาขายเขาครับ บรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ โอ้นี่พี่น้อง อันนี้เป็นแพได้ครับเนี่ย โอ้อ๋อมันเป็นท่าทรายครับพี่น้อง ตรงนี้เนี่ยนะครับ มันเป็นท่าทราย รถดำซ้ายมาเอ้ยรถมาเอาทราย เป็นรถของไอ้ท่าทราย ปั่นซ้ายขึ้นอ๋อนี่เป็นท่าทรายเด้อพี่น้อง อ๋อแม่นเป็นมูลไหมบรรยากาศการเดินทางครับ โอ้ยมายังขึ้นมากล้ามาได้เนี่ยเราจะไปขายที่เมืองยางครับผมอำเภอเมืองยาง จังหวัดนครราชสีมา มากับสาวเจนเหมือนเดิมครับสาวเจนโอ้มันทางมันเด็ดดีไปไปครับเดินทางกันอ๋อนี่เดี๋ยวมันเป็นมูลนะเนี่ยทางมูลโอ้น้ำนี่ท่วมมาว่าปีนี้นี่ตอนน้ำขึ้นนะไปนี่ครับผมพามาขายเขาอยู่เมืองยางขาเขาครับผมครับผมฮะนี่ครับตอนนี้มาถึงครับผม มาถึงเอ่อร้านรับซื้อเขาแล้วพี่น้องข้าวมะลิข้าวมะลิโอ้กล่องเขาเพิ่นไหมอันนี้เจ้าหนึ่งอีกหนึ่งเจ้านี้นะครับห้ากระสอบชี้ไปเอ้ยแทงไปตรวจก่อน เป็นข้าวมะลิเนี่ยเอาถ้าขายหน่อยๆก็สั่งแบบนี้เอานะครับ เพราะว่า ถ้าเป็น สอบน้อย บรรยากาศครับ โอ้หน้าก็ยังดำเล็กน้อยเลยพี่น้องเอาของมาขายมาเนี่ย โอ้ มาเมืองยางครับผม มื้อนี้ เมืองยางเมืองยาง โอ้แต่สั่งแบบนี้ไหม สั่งแบบไหนเนี่ยครับเนี่ย อ๋อมีตุ่มน้ำหนัก อ๋อครับ อ๋ออันนี้แทนหนึ่งร้อยโล
แดงเด้อหาของแดงของแดงเออ
แดง แดง
เออมันแดง
ได้เท่าไหร่แล้วครับเสีย
ตัวนี้เขาแดงได้สิบห้าบาทครับ
อ๋อ คือแดงนะ
ของสีขาวมันบ่แดงหน่อย
อ๋อตัว
สองร้อยหกสิบ
อ๋อ
ครับผมอันสีกินมันสีขาวมันบ่แดงครับอันสียังสั่นไม่ค่อยเห็นบ่แดง
อ๋อ
เหนียวเกาเป็นบ่นี่
แม่นครับเขาเข้า
ฮะตัวนี้ไงพี่เอ็นเหนียวเก่า
อ๋อ
เหนียวเก่าสองร้อย
อ๋อคนละเจ้าคนละเจ้า
โอ้โหเนาะ โอ้โห
ถ้าราคาเต็มมันอยู่ท่อใดครับเสี่ย
คันบ่แดงคันบ่แดงสิบหกบาทครับ
ถ้าบ่แดง อ๋อถ้าบ่แดงสิบหกบาท
อันนี้เขามันแดงครับ แดงจักบาทแล้วครับ เขาแดงสิบห้าบาทเด้อ เออมันได้แดง
อ๋อครับผม
แต่ก็ได้ราคาดีครับ ไปสิบบาทเลย
เสียเป็นแท้งไปตรวจ
นี่บ้านไหนนี่ครับ
นี่บ้านคุยไหมครับ เย็ด
ผมไม่เป็นบอลเขาก็เงี้ยวเขาก็
คือกันครับเขาก็อันเดียวกันแต่คนละ คนละเจ้าเฉย หาหาสอบนี่ได้พี่ ไอ้คนละเจ้าอันนี้อีกห้าสอบ อันนี้ สีตรวจเขา
คือกัน
อ๋อครับเพื่อนเดียว
มีสองอย่างกัน
อ๋อครับ อ๋อนี่วิธีการตรวจเข่าก่อน บ่เคยเห็นจักเที่ย
ไทยบ่ไปใครเมือง
ฮะ
ไทยไม่ไปใครเมือง
ให้เจ้าของเขานี่ล่ะ
บ่เออเอาเหนียวไทยเลย
นี่
เออ
ว่ามันแดงเด้อเนี่ย
บ่ว่าดอกเอาเลยเอาตัวอย่างไปบ่ล่ะ
ครับ แม่บ่บ่บ่เอา ว่าเสียว่า
มันแดงเด้อ
ฮะ
มันแดง
แมนครับมันแดง
นี่ให้เพิ่นเมืองอ่ะ
แมน
เอาเพิ่นนั่นล่ะมาเมื่อกี้
เขาแล้วแมนนี่ดีล่ะมันแดงนี่ดี
อืมมันแดงนี่กันกันสีกินบ้านเฮานี่
แมนครับอันนี้อ๋ออันนี้สีกินมันเลยเป็นขาวเพราะว่ามันปัดขาวไปเลยเนาะครับเนาะ
สีกินบ้านเฮาบ่มีเออ เมียนครับสีกินเมืองสีสีเมืองแต่ว่ามันเหลืองกับเขาสีมันสีมูเหลืองว่าซั่นนะ
อ๋อ ครับครับครับอ๋อนี่นี่
ได้เนาะเอา
ได้เลยครับ
เอาเนาะเออ
เอาเลย ขอบคุณหลายๆครับ มาเบิ่งมาเบิ่งว่าสิได้เท่าไหร่นี่เจ้าแรก
เอาอันนี้ยังไงก่อน
เย็บปาก
สองสี
นี่มาลงสีครับผมอยู่เมืองยางเมื่อเนี่ยมาขายเขาเด้อ
เดี๋ยวไปเขาเยี่ยม เขาเรียกเราบอกเดี๋ยวแล้วคืออะไรเวลาบอก ที่เดียวดี เจ็บเจ็บ
อืมแต่สั่งแบบ
เอาหายเจ็บอยู่นี่ แปดสิบสี่
เท่าไหร่ครับ
แปดสี่ร้อยแปดสี่
ร้อยแปดสิบสี่ เจ้านี้ร้อยแปดสิบสี่ ได้สิบห้าบาทนะครับเขาแก้ปัญหาสิบห้าบาทเพราะว่าเขามันแดงครับ ครับผม
หลายนี่เขาเป็นคน นี่เขาเจ้า จากโต นี่เขาเลี้ยงสองคนเลี้ยงก็ได้เลย
ห้าสอบ ถึก เอาเมืองยาง ถ้าเขาไม่รู้จะบาทครับเนี่ย
เอาไม้สิบสี่บาท
โอ้สิบสี่เลยบ่
บ่แดงเนี่ย
อ๋อถ้าบ่แดงถ้าเต็มเต็ม
ครับผม เต็ม
อ๋อสิบสี่บาทนะ ความมาขาย
เขาได้ราคาดีกว่าหมู
แมน
เขาได้ราคาดีแต่คนบ่ค่อยมีของเก่าดอก
เออ
เขาไม่หลายแล้ว
บ่เออ เขาไม้สิบสี่บาท แห้งค่าข้าวสดแล้วครับ
เอาตัวสิบสองบาทสามสิบ
ข้าวสดสิบสองบาทสามสิบนะครับ บวกลบอีก ถ้ายาไรก็
อยู่นี่บ่มีบ่ลบครับให้ก็ให้เลยครับ
<laughs> บอ ให้เต็มเลยโอ้
บ่มีหักเปอร์เซ็นต์ครับอยู่นี่ อยู่นี่ให้ก็ให้เลยครับ
อ่ามาเลยนะครับผมเมืองยางเมืองยาง
อย่างข้าวมาเลย
เมืองยองท่าข้าวอยู่ตรงข้ามครับไปยังก็
สอพ่อ
นามเภอบ่ครับ
สอพ่อครับ
หนาสพหนาสพ อันนี้ของ นี่ของบาไหวนะครับเนี่ย
ไล่คือไล่มันไล่สดนี่
บ่อไทยครับไทยคลิป
ที่ว่าจะไล่
บ่อละ
ผมก็เลยถามนะว่าอย่างนี้เนี่ย ได้
บ่ได้ไรเท่าไรครับเนี่ย
เอาเลย ร้อยเจ็ดสิบครับที่มกราสี่ค่า
อันนี้ร้อยเจ็ดอันนี้ร้อยเจ็ดสิบ เกินกัน สิบสี่โลนึงเลยเนี่ย
ตัวนี้ มัดปาก
ครับ
ตัวนั้นเงียบปากมันได้หลายกว่ากันเด้อตอนนี้หาถุง
ครับ อ๋อครับ งาน หาถุงเงื่อน
ครับผม
เอาไปยื่นให้ช่องคุณเลยบอลแม่นปะครับ
ครับผมยื่นช่องตัวเพิ่นอยู่นั่นแหละครับ
โอเคครับผมอ๋อไปยื่นบนเอา
อยู่นี่สองช่อง ต้องรับตังค์
ครับผม ขอบคุณหลายๆครับ นี่ครับตอนนี้เขาก็ได้เราบิดสองบินครับพี่น้อง ไปเดี๋ยวเราไปรับตังค์กันครับผม ห้ากระสอบอู้ เพื่อนก็กำลังตักขึ้นรถเนี่ย เมืองยางค้าข้าว ไปรับตังค์ครับไปรับตังค์อยู่ช่องโน้นช่องโน้นครับ เลย เต็มจัดเลย เข่าหลายครับ เข่าไม้ เข้าไม้มันให้สิบสองสิบสองบาทสามสิบบ่มีหัก สิบสองบาทสามสิบบ่มีหักครับผม นี่จุดรับเงิน นี่ได้เงินมาแล้วทุกคน ได้เงินมาแล้วได้เงินมาแล้วมา กลับบ้านกันได้เงินแล้ว กลับบ้านครับเพราะได้ค่าน้ำมันครับค่าน้ำมันกลับกรุงเทพครับผม นี่รถแรงครับ เอาครับที่นี่บาริพลขอฝากไว้ท่านที่ก่อนครับพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย